สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ผมครีเอเตอร์ธนเดช ธนศรีครับ จะมาอัปเดตถึงการปลูกหญ้าแพงโกล่าเพื่อเป็นอาหารวัวควายนะครับ ได้ 1 เดือนแล้วพี่น้อง ครั้งที่แล้วเนาะ เฮาถ่ายทำตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม มื้อนี้วันที่ 2 กันยายน 1 เดือนพอดี มาอัปเดตกันว่าหญ้าแพงโกล่าที่เฮาปลูกนั่นเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ได้ผลส่ำใดหรืองามส่ำใดนี่ครับ อยู่ข้างหลังนี่ เมื่อคืนก็ดี ดีอีหลีครับพี่น้อง ฝนตกลงมาให้อีก ตกลงมาตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ของเมื่อคืนนี่ครับ จนฮอดสอดแจ้ง น้ำขัง หญ้ากำลังงาม ไปพี่น้อง เบิ่งกัน นี่แหละครับพี่น้อง หญ้าแพงโกล่าที่เฮาได้ปลูกตั้งแต่วันที่ 2 สิงหา มื้อนี้วันที่ 2 กันยา ครบรอบ 1 เดือนพอดี มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ งานนี่อยู่ไร่กว่าๆ ครับ เมื่อคืนฝนตกมาน้ำขัง พอดีครับพี่น้อง หญ้าได้กินน้ำเพิ่มอีกครับ กำลังงามครับ โดยที่เฮาปลูกเราหว่านหนาเนาะ ใช้ไอ้ท่อนพันธุ์แพงโกล่าหนา แล้วฝนก็ตกมาต่อเนื่อง แต่ฝนตกมาช่วงที่เฮาปลูกใหม่ๆ เฮาก็ระบายน้ำออกให้ได้ครับ เพราะซั่นหญ้าก็สิถูกดินกลบ เพิ่นก็สิเน่า เพิ่นก็สิเสียหาย แต่ของครีเอเตอร์ต้องระบายน้ำตลอด ต้องคอยหมั่นเบิ่งตลอดครับ แต่ได้ผลมากมายเลยครับพี่น้อง เมื่อกำลังงาม กำลังแตกหน่อ กำลังเลื้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เฮาปลูกหญ้าแพงโกล่าเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ช่วงฤดูแล้งหรือช่วงปลายเดือนตุลาพฤศจิกา ช่วงหญ้าคะน้าหมดนะครับเนาะ เฮาก็จะได้มาตัดทำการหญ้าเหล่านี้ที่เฮาปลูกไว้ให้วัวควายเฮาได้กิน นี่นะครับพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของแปลงกำลังงามครับ กำลังงาม ถือว่าได้ผลมากมายเลยแหละครับพี่น้อง ฝนตกมา น้ำขังนี่บ่เป็นอุปสรรคครับ เพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นก็จะได้กินน้ำได้ ช่วงแรกๆ นะครับ ที่ปลูกนะ น้ำทีนี้ฮอยน้ำขังหั่นก็ต้องเนี่ยครับ ต้องเฮ็ดเป็นคลองน้ำ แล้วก็นี่แหละครับ ต้องระบายน้ำออกให้ได้นะครับ นี่แหละครับ ครีเอเตอร์ก็ได้มาขุดท่อนี่นะครับ ขุดท่อให้เพื่อให้ระบายลงไปข้างล่างครับ เพื่อจะมาใส่แปลงนี้ครับ แปลงนี้นี่ครับ เป็นท่อนพันธุ์ที่เขาปลูก ตัดขึ้นมาปลูกนะครับ ก็งามส่ำกันแล้วพี่น้อง ก็สิตัดเพิ่มได้อีกแล้ว เห็นไหมครับ หญ้าแพงโกล่าปลูกง่าย โตเร็ว ได้ผลเร็วนะครับ ขอให้มีปุ๋ยคอก แล้วก็น้ำ รดน้ำให้เปียกให้ชุ่มอยู่สม่ำเสมอ มันก็สิใหญ่เร็วครับพี่น้องครับ พอได้มีหญ้าให้วัวให้ควายได้กิน ข้างล่างก็เป็นทุ่งนาเขาครับ เนี่ยครับ มาอัปเดตวิถีชีวิตของคนอีสาน เกษตรผสมผสาน หลังจากเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับพี่น้อง ก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ ส่วนวัวควายก็ปล่อยเล็มอยู่ทางเนินพุ้นล่ะครับพี่น้อง ครับ พุ้นล่ะครับ อยู่ข้างบน แต่มื้อนี้มาอัปเดตหญ้าแพงโกล่าให้เบิ่งครับพี่น้อง งามครับ ได้ผล ก็ขอ แนะนำหรือว่าบอก ต่อๆกันไปว่าหญ้าแพงโกล่าเหมาะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ตอบโจทย์ครับ เขาดูแลง่ายครับพี่น้องหญ้าหยังขึ้นกระซ่างเขาตัดรวม ปีต่อไปหรือหุ่นต่อไปหุ่นสองเนี่ยเขาตัดเพิ่นก็สิงามเพิ่นก็สิเลื่อยเพิ่นก็แตกหน่อไปเรื่อยๆครับนี่ครับ งามครับ ถือว่างามเลยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแปลงนี้ ครับจังไหนก็ขอบคุณทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ ธนเดช ตนายศรีครับวิถีชีวิตของคนอีสานคนเลี้ยงวัวครับบ้านทุ่งครับ ครับเดี๋ยววิวทิวทัศน์ธรรมชาติ บรรยากาศปล่อยวัวควายเล็มให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ